คลิปนี้สนุกดูเถอะ
ขอร้องแหละ
เพราะว่าวันนี้เราจะมาแข่งขัน The Snack Olympic 2020 เกมที่ 1 ปิดตาวิ่งกระโดดไกล เกมที่ 2
ว่ายน้ำในโคลน เกมที่ 3 ดำน้ำหาสมบัติ
เนี่ย
เขาถ่ายกันอยู่ มึงมาขยี้อะไรเนี่ย
นี่ไงดรมนตรีโอ้โหกูรักมากใช้มานานแล้ว
สูตรสีฟ้านี่โอ้ Acne and Oil Control สูตรป้องกันสิวและขจัดความมัน สูตรที่สกัดจากธรรมชาติด้วย มันสามารถจะขยี้ให้กลายเป็นวิปโฟมขึ้นมาช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างฝ่ามือกับใบหน้าของเรา
ใช่เลยพี่ หลังจากใช้ดรมนตรีแล้วรู้สึกว่าผิวหน้าสะอาด หน้าไม่มัน ขจัดความมันได้หมดจด และผิวยังนุ่มชุ่มชื่นดูไม่แห้งตึงอีกด้วย
ที่สำคัญตอนนี้มีทั้งหลอดเล็ก 49 บาท และก็หลอดใหญ่นี่ 85 บาท
สวัสดีครับพวกเรา The Snack ครับผมจีโน่ครับ
สบายดีปอน
เมียงกระบาโอโจ
สลามพี่ปิงครับ
สวัสดีจัก
ยองเซียวจุนเว้ย
สวัสดีครับยิ้มเองครับ
เฮ้ยผู้ดีมากเดี๋ยวภาพตกน้ำ
แต่ว่าเดียวสิ่งที่จะตกน้ำอย่างแรกอะก็คือกล้องพี่
เฮ้ยไม่ได้จูนต้องเอากล้องมาเก็บเพราะว่าวันนี้เพื่อนๆทุกคนเราจะมาแข่งขัน The Snack Olympic 2020 วันนี้เห็นเราใส่เสื้อสีฟ้าแบบนี้ไม่ใช่ว่าเอ้ยจะมาโฆษณาเสื้ออากงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เพราะว่าเรานี่เลยทำไมหน้าใสจังเนี่ยเฮ้ยฮะดักทำไมหน้าใสจัง
เลยผมมาได้ไงวะ
ใช้อะไรอ่ะ
ดรมนตรีไง
แล้วทำไมพี่โอถึงใส่ชุดสีดำ
อ้าว
มึงไม่
ไม่ลงไปคนเดียว
พร้อมยังกับการแข่งขันวันนี้
พร้อม
ใครอยู่ทีมใครอ่ะ
ใครอยากอยู่ทีมพี่ยกมือ เป็นไงทุกคนอยาก
คนเดียวมึงเอาตัวรอด เอาตัวรอด
ใครอยากอยู่ทีมผมยกมือ อิงเฮ้ย
ปิงบังคับมีระบุ
ปิง
ไปช่วยกัน
ใครชนะอยู่ทีมผมเพราะทีมผมจะชนะ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุ๊บ
เอ้ยแล้วไงล่ะอยู่ทีมพี่โอผมชนะอยู่แล้วเงี้ย กรรมการ
มาแล้วบอกว่ามาแล้ว
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยกรรมการคุณจังวะ พร้อมยังครับกรรมการที่จะมาตัดสินวันนี้ วันนี้เราจะมีเกมการแข่งขันทั้งหมด 3 เกม เกมที่ 1 ปิดตาวิ่งกระโดดไกล เกมที่ 2
ว่ายน้ำในโคลน
เดี๋ยวก่อนแล้ว
เกมที่3มาสิเกมที่ 3 ดำน้ำหาสมบัติดรมนตรี
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
กรรมการมีผู้ช่วย support นี้โอเคเริ่มมา เราต้องเปลี่ยนชุดก่อนเฮ้ยอย่าพูดยังไม่ต้องพูด เราเปลี่ยนชุดก่อน โอเคไป1 2 3ไอ้เป่านกหวีด
ผมกรรมการ
นี่เราแบ่งทีมเรียบร้อยแล้วชื่อทีมอะไร
Oily Face ครับผม
เฮียบะหมี่เป็ดช่วยฮะ
น้ำเต้าหู้
ของเราพัสเกิล
ไม่ใช่ ทีมเรา Acne Face
เฮ้ย จูนตะโกน
Acne Face บางทีพี่ก็ไม่บอกว่าจูนตะโกนว่าอะไร
เกมแรกสำหรับการแข่งขัน กรรมการต้องคอยเช็คว่าใครจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก
ไม่ให้กรรมการเขาอธิบาย
กรรมการต้องสาธิตเกมให้ดูก่อน เกมแรกก็คือ blind running ปิดตาวิ่งกระโดดไกล
เดี๋ยวก่อนให้ผมสาธิตกัน
ใช่ใช่นี่
วิ่งไม่ได้
วิ่งไปเป็นกรรมการ อ๋อโอ้โหเห็นดำๆเหมือนกันเห็นดำๆเหมือนกัน เกมนี้จะต้องปิดตาและวิ่งจากตรงนี้ครับผมนี่ ตรงนี้แล้วก็กระโดดลงบ่อ ใครกระโดดได้ไกลสุดเป็นผู้ชนะในเกมนี้
กูไม่ห่วงผู้เข้าแข่งขันหรอก
ไม่เพื่อเป็นการ save ความปลอดภัยกับผู้เข้าแข่งขัน เราต้องให้กรรมการสาธิตให้ดูก่อน
ดูหน้ากรรมการด้วย
เฮ้ยถอดแว่นกรรมการดิมึงอย่าให้เขาคิดเยอะดิ
เฮ้ยนี่ concept อย่างนี้เลยเหรอ
เทคนิคคือผู้แข่งขันจะสามารถวัดระยะได้ก่อนเซตเก้าตรงนี้ดูแลความปลอดภัยโดยเจ้าของบ่อแล้ว พี่โอเคลียร์ให้แล้ว ลองดูนะครับว่าจะกระโดดได้ไหมเข้าที่ ระวัง ไป โดด เฮ้ย
โคตรเค็มเลย
เฮ้ยเออว่ามันเค็มมาไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นดีกว่า
ผู้เข้าแข่งขันในเกมที่หนึ่ง
ไม่ใช่จูน
พี่เอง
ผมขอส่งตัวแทนนี่
มวยถูกคู่
มาผมพร้อมแล้ว
เฮ้ยแล้วต้องวิ่งพร้อมกันเลยป่ะ
ใช่วิ่งพร้อมกัน
ต้องปิดตาครับต้องปิดตา
เดี๋ยววัดระยะก่อนดิ2 3 4 5
ลังเหยียบ
8 9 12 ถึงจะกระโดด บอกเลยผมโคตรมั่นใจมากๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับทีม Acne Face เย้
ผมก็มั่นใจมากๆในผมล้างหน้าดรมนตรีสูตรแอคเน่
Oily Face
จำชื่อทีมตัวเองได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พูดไงไม่ได้พูดชื่อทีมไงมั่นใจทีมกูมั่นใจหรอกกูมั่นใจดรมนตรี
เฮ้ยมึงดูอาจารย์
ปิดตาปิดตาปิดตา
มาพร้อม
เข้าที่ ระวัง ไป ไปแล้ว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 
ยัง
ไป
โดน ไอ้โอ้โดดไกล
แม่
ไอ้โอ้โดดไกลกว่า
ไกลกว่านี่ไกลกว่า
เฮ้ย ไอ้นี่วัดก้าวยังไงวะโดดตรงนี้
เขียวชนะ
โดดบนบก
ครั้งที่หนึ่งชนะเขียว
ผมมั่นใจในโฟมล้างหน้าดร.มนตรีมากครับผม
มึงจะมั่นใจ
เอ้ากิจกรรมจะเล็กแค่ไหนนี่ไงช่วยป้องกันสิวลดหน้ามัน
และเกมที่2ของเราในวันนี้นั่นก็คือว่ายน้ำมาหาเธอ งงไหมครับว่าเล่นยังไงงงไหมครับ
เล่นยังไง
งงไหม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 เรามีผู้รู้อยู่ครับ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
วิธีการนะครับ กรรมการอีกแล้วลงไปดูเลยลึกป่ะ
โอเคครับไม่ลึกไม่ลึก
แล้วทางนี้ฮะ
โดนกรรมการแบบไมเคิลแจ็คสันใช่ไหม
อันนี้ใส่แว่นนะครับโทษครับใส่แว่นใส่แว่น พร้อมนะ ไป ไปเปียตายไปเปียตายไป เปียตายไปจ้ะ ไปเปียตายเปียตาย เปียตายเดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว เย้ โอเคจานอยู่งี้เลย ผู้แข่งขันขอทีมละ1คนครับ
เรื่องว่ายน้ำเรื่องดำน้ำเนี่ยผมเก่งมากผมบอกเลย
จูนก็ต้องเป็นจักรไอ้จักร
ผมคนเดียวละ ผมบอกเลยเรื่องดำน้ำผมเก่งมากผมว่าชอบดำ
ที่จูนไม่เล่นด่าน2ด่านที่ผ่านมาเพราะจูนฉลองแข่งกับพี่ปิ๊งไง จากการประเมินสถานการณ์ของทีมสีเขียวนะคะปอนกับพี่โอเนี่ยดูเป็นแบบว่าผู้ชายที่ดูแบบว่าต้องใช้พลังในการแข่งขันจูนก็เลย เลือกแข่งกับคนแก่แทน
บอกเลยผมมามั่นใจอยู่แล้วว่าด็อกเตอร์มนตรีเนี่ยต่อให้เลอะหรือมันแค่ไหนก็สะอาดได้หมดจดเว้ย
แถมโฟมเขานะทั้งหอมทั้งนุ่ม
ก็แบบเอาใจลูกค้าไงโอ้เพราะผมมั่นใจอยู่แล้วผมมีด็อกเตอร์มนตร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 ี
ทีมเดียวกันใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงเอาจังมากอ่ะ
บอลเข้าเส้นชัยก่อน
เฮ้ยเท่ากัน
เท่ากัน
ต้องเท่ากัน อาจารย์ดีใจมากที่มันเท่ากันกระโดดลงไปดิ้น เท่ากันแล้วบอกเท่ากัน
เท่ากันปัญญาอ่อนนะ กรรมการปัญญาอ่อน
มึงไม่จริงจังอะ เฮ้ยเร็ว
อ้าวบาดเจ็บ
รถแหลก
อะไรหลุดเหรอ
เฮ้ยหลุด
หลุดเลยเหรอ
เข้าแล้วผมดึงเข้า
เฮ้ย
เข้าแล้ว
จริงเหรอ
มันโดนโคลนดูดไง
เฮ้ย สรุปว่าเกมนี้บอลชนะสีเขียวชนะ2แล้ว
โอเคนั้นสีเขียวชนะแล้วเกมที่3
เฮ้ยได้ และเกมสุดท้ายของวันนี้ยังอยู่ที่ตรงนี้เหมือนเดิมขอเชิญกรรมการหน่อยครับเราจะมาปิดตาหาสิ่งนี้กันครับ ถ้าใครชนะคือ2เกมที่แล้วไม่ได้มีความหมายเลย ใครชนะจะได้ดรมนตรี
ต้องปิดตาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ต้องปิดตาดำน้ำเรามี snorkel ให้
ไม่ตอนแรกบอกว่าดำน้ำไม่ใช่เหรอ
นี่ไงก็เดี๋ยวเอาไปอยู่ในน้ำและให้จูนดำหา
แล้วกรรมการต้องลองอีกไหมเนี่ย กรรมการต้องสาธิตครับ
สาธิตทุกเกม
แต่จูนเข้าใจนะว่าดรมนตรีมันเป็นแบบว่าโฟมที่ทำมาจากสารสกัดธรรมชาติแต่มันไม่ใช่แบบนี้ มันไม่ใช่
ก็เอาลงไปอยู่ธรรมชาตินี่ไงเดี๋ยวเราเอาลงมาซ่อนแล้วเดี๋ยวให้กรรมการหาให้เจอ มาให้อาจารย์ใส่ snorkel
เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปหาดรมนตรีนะครับ Acne and Oil Control สีฟ้านะโยงนู้น
โอ้โหรัดจนเลือดไม่เดินแล้วเนี่ย
หัวดุ้ง
อย่าอมอย่างนั้นพร้อม หนึ่งสองเริ่มดำน้ำดำน้ำต้องดำน้ำนะดำน้ำดำน้ำเอาหน้า เร็วจานหน้าจุ่มไป เจอไหม
จะมองอะไรเห็น
ฟันหา เจอไหม เจอไหม
ไม่รู้
หายใจไม่ต้องเอาอย่ากินน้ำดิเอาอย่ากินน้ำดิ ไอ้น้ำ ของพี่อันนั้นนะนี่ไงลอยแล้ว
ก็เจอแล้ว
ทีมจะได้ล้างหน้าหรือไม่ได้ล้างหน้าก็อยู่ที่เกมนี้พร้อมไหมครับถ้าพร้อมเริ่ม ก็ไป
มา พร้อมแล้ว กรรมการเตรียมเป่า เอ้าเริ่ม
จูนลงไป จูนลงไปจูนสู้เขาบอลหายทั่ว บอลหายทั่ว
ไม่ดำเลยไม่ดำเลย หัวหน้าทีม
บอลหายทั่วจูน จูเจอไหม
ไม่เจอ ไม่เจอ
หัวหน้าทีม
ไม่ได้อะ ตัวไหนใจไม่ออก เนี่ย
เฮ้ย มัวไปหมดแล้ว
มัวจริง เจอไหม
ว้าปลาตอดเลยอะไรวะ
คนตอด
ทีมอื่นมันมากลั่นแกล้งเราอะ เฮ้ยตัวแล้ว
จานล่วงเลย
ตีนจานอู
เอาตีนกรรมการเหรอ
จูเจอไหม
เป็นลม
พอแล้วกูชนะ เฮ้ยมาปกป้องกันหน่อย
สรุปกรรมการบอกทีมไหนผู้ชนะ
ต้องจับก่อน
สีเขียว นี่แหละสนุกมากคลิปนี้
และที่สำคัญฮะเราได้ผู้ชนะก็คือทีมสีเขียวเดี๋ยวเราจะให้ทีมสีเขียวของเราไปขยี้โฟมนะฮะเดี๋ยวไปล้างหน้ากัน
นะครับเพื่อนๆก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะถ้าชอบคลิปสไตล์แบบนี้แล้วอยากให้พวกเรามาทำกิจกรรมแบบนี้คอมเมนต์ให้พวกเราได้รู้กันนะรวมไปถึงนี่ถ้าอยากได้เสื้อแบบนี้ไม่มีขายครับผม ถ้าอยากได้ก็ฝากไปดูในช็อปของพวกเราแต่ละคนกันด้วยนะครับทั้ง The Snack Crew คิริแล้วก็จีโน่เฮานะครับผมไปแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามล้างหน้าเผื่อด้วยนะโอเคนะ
ได้
แล้วกรรมการจะได้ล้างหน้าหรือเปล่าคะ
จะอยู่อย่างนี้ไปอีก4 วัน
ก็ไปหาใช้ได้นะครับไว้รูปแบบเราใช้ได้เลยร้านค้าทั่วไปนะฮะเซเว่นก็มีขายบิ๊กซีโลตัสท็อปไปหาซื้อได้เลย
ขอบคุณจันอูด้วยถ้าใครอยากติดตามจันอูไปเช่า
นี่ไปห้องซ้อมได้นะครับจอบรรเจิด 06152905 นะครับ
มวยปั้มอะไรมวยปั้มแบบโดนเดอะล็อกอัด
เวสเทิร์นมาเนี่ย
อะไรกูเล่า
ไอ้หัว
พอแล้วจับกดจับกด
จับกด